สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 22 เดือนกรกฎาคมปี 2022 นะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่รัฐกชินทางใต้ของเมืองมิดนะครับทหารมินองลายกองพันที่ 99 นะครับร่วมกับกองร้อย 276 นะครับที่เข้าไปในพื้นที่ว่านโม่งนะครับมีทหารเกือบ 100 นายนะครับที่จะเข้าไปยังเมืองมิดนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ร่วมกับทหารกชิน KIA นะครับดักซุ่มโจมตีทหารมินองลายตั้งแต่ 10 โมงกว่าๆของเมื่อวานนี้นะครับทำให้ทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นในพื้นที่ทางใต้ของเมืองมิดนะครับใกล้ๆกับหมู่บ้านม่วงนะครับทหารมินองลายเข้าไปปักหลักอยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าวว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่ 10 โมงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับจนถึงบ่ายโมงกว่าๆก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นกระหน่ำนะครับทหารมินองลายสูญเสียไปจำนวนมากนะครับกองพันที่ 99 นะครับร่วมกับกองร้อย 276 นะครับทหารมินองลายร่วมมือกันนะครับเข้าไปในหมู่บ้านม่วงนะครับประมาณ 100 นายตอนนี้ก็ยังตั้งฐานอยู่ในพื้นที่นะครับแต่ทางกชินร่วมกับกลุ่ม PDF เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับเมื่อวานนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในบ้านม่วงนะครับต้องอพยพหนีออกมาจากพื้นที่เนื่องจากทหารมินองลายใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กนะครับยิงตอบโต้ทางกชินหรือกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วมีพี่น้องชาวกชินนะครับ2คนแม่ลูกมีเด็กชายประมาณ8ขวบนะครับโดนลูกหลงทหารมินองลายที่ใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีนะครับทำให้เด็กชายชาวกชินเสียชีวิตไป1นายนะครับแม่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันนะครับที่ทหารมินองลายใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ทหารกชินหรือกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่นะครับในพื้นที่รัฐกชินนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้มีเสียงปืนดังขึ้นทุกที่ทุกทางนะครับแต่เมื่อวานนี้ทางใต้ของเมืองมิดนะครับที่จะเข้าไปยังรัฐกชินมีกองพันที่ 99 ร่วมกับกองร้อย 276 นะครับร่วมมือกันประมาณ 100 นายเข้าไปตรวจค้นพี่น้องชาวกชินที่อยู่ในพื้นที่นะครับทหารมินองลายบอกกับพี่น้องชาวบ้านว่าอย่าสนับสนุนกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่บ้านม่วงนะครับทหารมินองลายก็ยังเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนประมาณ2หลังด้วยกันครับทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆอยู่กันอย่างลำบากนะครับแต่ทางกชินร่วมกับกลุ่ม PDF เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าทหารมินองลายเสียชีวิตไปกี่นายนะครับในพื้นที่นี้ทหารมินองลายก็ยังปักหลักอยู่ในหมู่บ้านนะครับอาจจะกลัวกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF กับทางกชินเข้าโจมตีนะครับทหารมินองลายจับพี่น้องชาวบ้านไปประมาณ 11 คนด้วยกันครับในพื้นที่รัฐกชินก็ยังดุเดือดนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองฝายขุนนะครับติดกับแนวชายแดนรัฐฉานใต้นะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทหารมินองลายที่มาปักฐานอยู่เนินดอยมะกูนะครับทหารเกือบ80กันนายที่กำลังล่าตะเวนอยู่เนินดอยนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ร่วมกับทหาร KNDF เข้าโจมตีในช่วงเวลา 3:20 น.นะครับแล้วทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า9นายนะครับแล้วบาดเจ็บอีก17นายด้วยกันที่กำลังอยู่ในฐานนะครับทหารมินองลายไม่ทันตั้งตัวนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนร่วมกับทหาร KNDF ใช้ปืนใหญ่หรือ RPG ยิงเข้าถล่มอย่างหนักนะครับทหารมินองลายมาตั้งฐานอยู่ที่เนินดอยนี้ประมาณ3เดือนกว่านะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF พยายามจะเข้าโจมตีหลายรอบเช่นกันนะครับแต่ทหารมินองลายชอบเอาเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีช่วยนะครับแต่เมื่อวานนี้เฮลิคอปเตอร์ทหารมินองลายมาไม่ทันนะครับทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตไป9นายนะครับพี่น้องหลังจากนั้นในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับทหารมินองลายจะเข้าไปสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในพื้นที่เนินดอยมะกูนะครับมีรถทหารมินองลายจะขนอาวุธหรือเอาอาหารการกินเข้าไปสมทบทัพตัวเองนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF รู้ทันว่าทหารมินองลายจะมุ่งหน้ามายังเมืองฝายขุนนะครับกลุ่ม PDF ไปวางทุ่นระเบิดไว้นะครับทำให้ทหารมินองลายที่นั่งมาในรถเสียชีวิตไปอีก3นายด้วยกันครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็เห็นเหตุการณ์นะครับว่าทหารมินองลายเสียชีวิตทันที3นายนะครับที่เหลือก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากร่วมกับผู้พันอีก1คนนะครับที่ทหารมินองลายจะเข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองนะครับแต่เฮลิคอปเตอร์ทหารมินองลายไม่ได้มานะครับเมื่อวานนี้ที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นน้ำมันอาจจะหมดก็เป็นได้นะครับในประเทศพม่าขาดแคลนน้ำมันอะไรจำนวนมากนะครับทหารมินองลายพยายามจะไปซื้อน้ำมันจากประเทศอื่นนะครับเพื่อจะมาใช้กับรถขบวนทหารมินองลาย ที่ใช้เข้าไปในรัฐกยารัฐชินเป็นร้อยๆคันนะครับตอนนี้ในประเทศพม่าเริ่มจะขาดแคลนน้ำมันกันเหลือทนนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆต้องไปเข้าคิวรอเติมน้ำมันเป็นชั่วโมงนะครับก่อนที่จะได้ทหารมินองลายเริ่มจะขาดแคลนอาหารการกินหรือน้ำมันเติมรถนะครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เมืองฝายขุนก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับแต่เมื่อวานนี้ทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตทั้งหมด12นายด้วยกันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่กองสกายนะครับเมื่อวานนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้กันนะครับเนื่องจากทหารมินองลายใช้เฮลิคอปเตอร์2ลำเข้าโจมตีหมู่บ้านนะครับแล้วทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านมีไฟไหม้เกิดขึ้น2หมู่บ้านด้วยกันครับทหารมินองลายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไป 2 คนด้วยกัน แล้วบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า 60 หลังคาเรือด้วยกันครับทหารมินอไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีนะครับทั้งๆไม่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้นะครับแต่ทหารมินอไลน์อยู่ดีๆก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีนะครับพี่น้องชาวบ้านเกือบจะหนีไม่ทันนะครับหลังจากนั้นทหารมินอไลน์เสริมกำลังเข้ามาประมาณ 80 กันนายนะครับแล้วไฟจุดเผาบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนะครับในพื้นที่กองสกายทหารมินอไลน์อยู่ดีๆก็ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่ก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าไม่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นแต่ทหารมินอไลน์เอาเครื่องบินเข้ามาโจมตีนะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายนะครับในพื้นที่กองสกายทหารมินอไลน์อาจจะไม่พอใจพี่น้องชาวบ้านนะครับว่าพี่น้องชาวบ้านสนับสนุนกลุ่ม PDF นะครับ
မြန် နေ နော်လာ တန် ကောင်းတယ် ကလောလော
ก็เลยเข้าไปโจมตีในหมู่บ้านโตยี่นะครับทำให้ไฟไหม้ทั้งสองหมู่บ้านนะครับไม่ต่ำกว่า100หลังคาเรือที่ได้รับความเสียหายนะครับ
လာ မဝဆ ဒီ လိုစစ် ခွေးတွေ ချန်ထားတယ် စစ်ခွေးတွေ ခွေး စစ်ခွေးတွေ ဆွဲရ တင်းရတယ်ဟာ
ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านอยู่กันอย่างลำบากนะครับช่วงนี้ฝนก็ตกหนักที่อยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้ขาดแคลนอาหารการกินหรือยารักษาอะไรต่างๆนะครับทหารมินอไลน์เข้าโจมตีหมู่บ้านนะครับเมื่อวานนี้มีไฟไหม้เกิดขึ้นแต่ก็มีภาพวิดีโออยู่นะครับไม่สามารถเอาลงให้พี่น้องดูได้นะครับเนื่องจากมีความรุนแรงพี่น้องชาวบ้านถูกไฟไหม้ไปหลายคนเช่นกันนะครับพี่น้องในพื้นที่กองสกายพี่น้องชาวบ้านอยู่กันอย่างลำบากนะครับพี่น้องยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สงค่า
ဒါတော့ ဒီထက် များတဲ့ဟာ ကားနဲ့ တင်သွား ပြီဒါ နည်းနည်းပဲ ကြံတော့